สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆครับผมทักทายทุกๆคนนะครับเด้อทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลเด้อครับเด้อนะครับผมสวัสดีทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม มื้อนี้อานนท์ลุ่มน้ำโขงกับพาพี่น้องแวะมาเบิง วิวสวยๆงามๆตอนเช้าๆที่หาดน้ำรินนะครับ ทุกคน นะครับ เพื่อเก็บภาพสวยๆนะครับวิดีโอดีๆส่งไปพี่น้องเฮาเบิงทางไกลทางไกลเนาะทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ ไปกันเลยครับผม ไปกันเลยครับ สวัสดีนะครับพาเพื่อนๆมาดูวิวสวยๆนะครับ ตอนเช้าๆที่หาด น้ำรินนะครับทุกคน นะครับ ตอนเช้าๆอากาศเย็นครับทุกคนนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นครับผมทาง ระยองครับผมเป็นจังไดมั่งเนาะทางไกลทางไกล นะครับ อากาศหนาวบ่ครับ พี่น้องเฮาทางอีสานนะครับ ทาง ภาคเหนือ ทุกๆภาคนะครับเนาะทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับทางระยองนี่ตอนนี้อากาศเย็นครับทุกคนอยู่ที่ 22 องศาเนาะ นะครับ สวัสดีเด้อครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิวสวยๆงามๆทางหาด น้ำรินครับผมมื้อนี้เนาะทางหาดน้ำรินครับ หาดทรายขาวครับทุกคนเพราะว่าน้ำลงไปหลายเนาะน้ำลงหลายนะครับทุกคน น้ำลงหลายนะครับ ตอนเช้าๆตอนนี้ก็ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆครับผมมื้อนี้คือสิบ่เห็นตะเวนขึ้นเนาะพี่น้องเนาะทุกคน นะครับ มาเบิ่ง วิวสวยๆงามๆทางหาด พะยูนก่อนไปทางหาดน้ำรินก่อนที่ไปทำงานครับทุกคน นะครับ สวัสดีพี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับเด้อ นะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์น้ำโขง ชาแนลครับ เวลานี้ก็ 6:15 นาทีแล้วครับ ทุกคน 6:15 นาทีแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆมาเบิ่งความสวยงาม วิวหาด น้ำรินครับผม หาดทรายขาวครับผมน้ำลงไปหลายอีหลีครับน้ำลงไปหลายอีหลีนะครับเนาะ แบบนี้ใส่มองได้ครับทุกคน เอาด่างมากางได้เนาะเห็นเขาเจ้ามากางหลายอยู่ดิครับหน้านี้เพราะว่าคลื่นมันบ่แรงคลื่นมันบ่แรงแล้วมันก็ ปลาน้อยปลาใหญ่เข้ามาหลายนะครับทุกคน ครับ นุ่นน้ำโขงทำงานกลางวันครับก็เลยมีโอกาสก็เลยแวะพาพี่น้องมาเบิ่ง วิวสวยๆงามๆทาง หาดน้ำรินก่อนจะไปทำงานเนาะ ก่อนจะไปทำงาน อยู่ ทางทิศตะวันตกพุ่นที่มีป่าไม้นะครับ ทุกคนส่วนมากเขาเจ้าสิไป นั่งเล่นทางพุ่นครับ ทางนี้สิเป็นช่วงค่ำครับช่วงค่ำเขาเจ้าก็สิมานั่งปูสาดนั่ง กินลมชมวิวเนาะ ตอนแลงๆนะครับทางนี้ นะครับแล้วตอนสายๆหน่อยจะไปทางต้นไม้เนาะส่วนมากนะครับ ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อครับผมที่มาให้กำลังใจที่มาชมคลิป ทั้งไลฟ์สดนะครับเนาะพี่น้องเฮาสุขุสุขคนที่มา ดูคลิปให้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณสำหรับกำลังใจสุขุสุขคนเด้อนะครับ ตอนเช้าๆมื้อนี้คือสิบ่เห็นตะวันขึ้นครับทุกคนเพราะว่าก้อนเมฆหลายเนาะพุ่นนะครับขี้ฟ้าหลายนะครับก็เลย อาจบ่เห็น ตะวันขึ้นเนาะ ชมวิวครับพี่น้อง ทะเลนิ่งอยู่ครับแต่ว่าลมแรงอยู่ดีครับแต่ว่าลม บ่ได้มาทางใต้เนาะถ้าลมมาทางใต้นี่มันจะตีขึ้นฝั่ง นี่ลมมัน มาทางเหนือนะครับ ฝากช่องอนุนเมืองโขงชาแนลเด้อครับทุกคนเนาะอนุนเมืองโขงก็สิ มาถ่ายคลิป ส่งให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ทุกๆมื้อนะครับเนาะทุกๆมื้อบางมื้อครับ อาจจะบ่ได้ถ่ายเนื่องจากงานมันหลายนะครับ ทุกคนนะครับ งานหลาย นะครับบ่ค่อยได้มาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ถ่ายเนาะครับเมื่อวานนี้เนาะเพราะว่า ทำงานครับผม ชม บรรยากาศสวยๆงามๆครับ ก่อนสิไปทำงานก่อนสิไปทำงานครับพี่น้อง พี่น้องเฮาทางอีสานคงเกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วเนาะครับ ทุกคนเนาะ ข้าวนาปีเฮาคงแล้วเบิดแล้วนะครับ สวัสดีเด้อครับผมสวัสดีสุขุสุขคนครับผม อนุมโขงก็สิไปทำงานแล้วเนาะครับที่นี่เนาะ พาพี่น้องเฮามาเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆแถว หาด น้ำรินครับผมก่อนจะไปทำงานครับพี่น้อง มีโอกาสมาเที่ยวเด้อครับ ทุกคนมีโอกาสมาเที่ยวมา เล่น น้ำทะเลนะครับ ตอน วันหยุดนะครับ แวะเวียนมานะครับ วันหยุด พี่น้องเฮาหลายๆคน อาจจะบ่เคยมาทาง ระยองนะครับ ก็มาเที่ยวกันครับผมมาเที่ยวกัน ทุกๆคนทุกๆท่าน โอ้ พอ เหรียญบาทหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> เหรียญบาทหนึ่งวางอยู่นี่เนาะ เดี๋ยว เจ้ามาวางไว้ทำไม <laughs> น้องหมาก็หลายหลายครับทุกคนเนาะแถวหาดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงสิ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะครับ ทุกคนเนาะ อนุมน้ำโขงฝากช่องเลยเด้อครับ เด้อฝากช่องอนุมน้ำโขงเนี่ย ตอนนี้ตามหาเวลาเหลืออยู่340ครับเหลืออยู่340กิโลครับ ทุกคน จังสิจบ นะครับ จังสิได้ตั้งค่า แต่ว่า มันครบปีแล้วนะครับ จังใดก็จังว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อนุมน้ำโขงก็ มีสติ๊ก FC อนุมน้ำโขงฝากช่องสติ๊ก FC อนุมน้ำโขงเด้อครับผมตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่400กว่าแล้วนะครับเนาะแต่ว่ายังบ่ไล่ๆนะครับเนาะ เดี๋ยวจังสิไล่ ตามหาเวลานะครับ ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนที่มาให้กำลังใจอนุมน้ำโขง นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะครับพี่น้องสวัสดีเด้อครับ เด้อ สวัสดีทุกผู้สุคนครับผม